สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Ben 10 นะ ใช่แล้ว เราจะมาเป็น Ben 10 กัน เดี๋ยวผมตัดภาพไปดูตอนผมแต่งตัว ดูตัวผมเซ ผมเป็น Ben 10 แบบเต็มตัวสกายเกาหลีแล้วนะ งั้นเราไปตัดภาพกันเลย กลับมาหน้าปกเดิมแล้ว Ben 10 โง่ๆที่กำลังจะกดนาฬิกาของเขา นาฬิกาของเขาพลังวิเศษของเขานะมันเข้มแข็งกูอัดแบบมันเข้มแข็งไงนะ ใช่เราจะไปดูความเข้มแข็งของ ว้าวแม่งเกม Ben 10 Simulator guys ว้าว มีตัวมีปกล็อกด้วย งั้นเป็นอีกเตี้ยนี่แล้วกัน What's up guys ฉันเตี้ยแมน เอิมนี่มันคุณปู่อาคาดีลุนี่นะ โอเค เดี๋ยวผมกลับมาในอาคาดีลุเฮ้ย Watching on มันปัญญาอ่อนมากเกินไปนะ เราจะเลือกหมัดไฟของเอสปาร์คีนะเฮ้ยมันทำอะไรได้อะใช่แล้ว เกมนี้แค่ไล่เก็บแค่นั้นเลยเยอะตูมเละเป็นโคโค่ครันไม่ระเบิดเหมือนในหนังเลยวะในหนังระเบิดเป็นไฟตู้มเหมือนเอสปาร์คีนะ เราจะตัดภาพแบบอย่างรวดเร็ว เราเจอเหรียญตางูๆอะไรก็ไม่รู้ แสดงว่าเราจะได้ตัวละครใหม่สินะ กระโดดเยอะไม่ถึงเฮ้ยกระโดดไม่ถึงอ่ะ เอ้าเหมือนได้เลย ตัวใหม่หรือเปล่าวะ ใช่ตัวใหม่ แต่มันยังไม่มา เราก็ต้องเก็บเหรียญตรา เฮ้ย ตัวใหม่ชัดๆ เราจะโอ้หินโอ้ my god เราต้องเป็นไอ้ยักษ์ใจเกเรของแล้วนี่ไง ว้าวอ๋อมันแค่เป็นเหรียญตาเฉยๆใช่เหรียญตา บิน บินเถิด บินนี่ไง บินได้ guys บินได้ เย่เอาไอ้ไดโนเสาร์คนนี้ บิน บินสิ มันบินได้ไม่ใช่เหรอในหนังอะบิน บิน เอ้ย นั่นไงศัตรูของเรา เดี๋ยวเราแปลงร่างเป็นเอสปาร์คีก่อนเนี่ยอวตารของเจ้าแล้วเจ้าจะได้เจอหมัดเพลิงเนี่ยอันนี้มัน นี่มันท่ายิงไม่ใช่เหรอวะ เอาไป เอาไปหมัดเพลิง ตูมหมัดเพลิงตูม เอาหมัดเพลิงหมัดเพลิง เป็นเกมที่กระจอกมากๆหมัดเพลิง โอ้นั่นมันตัวอะไรอะเดี๋ยวเราเฮ้ยแกหนีได้ไหมตูมหมัดเพลิง แล้วก็มาคุยกับเดิมน้องอยู่คนละเรื่องเหรอ น้องอยู่คนละเรื่องใช่ไหม เนี่ย พอฉันวิ่งแล้ว เฮ้ย มันพอได้คุยแล้ว ฮะ เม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 วัดติตุยอะไรสักอย่างเนี่ย กูจำไม่ได้ กูอยู่ป.4 แต่กูไม่ได้เรียน กูไม่มีแอปภาษา เฮ้ย เฮ้ย อย่าฆ่าเด็กคนนี้นะเว้ย เอา สัตว์ประหลาดอะไรไม่รู้ยิงไม่ได้ ต่อยไม่ได้เป็น ต่อยไม่เป็น ทำลายล้าง ตาย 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 เอา เอา what ต้องเป็นบัตเตอร์ไฟ เอ้า ไม่ใช่บัตเตอร์ไฟ กระจอก นี่ต้องเป็นตัวนี้ต่างหาก วิ่งเร็วเหนือแสง เฮ้ย อย่า please oh don't know guys ฉันไม่อยากเล่นเกมนี้ เออ มันคือเกมอะไรนะ โอ้ มีไอ้อ้วนนี้ด้วย ไอ้อ้วนนี้ ว้าว เราสามารถเป็นไอ้อ้วนได้ guys ไม่อยากเล่นแล้ว เดี๋ยวตัดภาพกัน ได้ เราตัดภาพอย่างรวดเร็ว เรากดเล่น กูไม่อยากจะไป battle แทส ไอแทสเกมอิสโตเฟอร์อะไรแล้ว แคททอม ใช่ มันกระจอกมากๆ กราฟิก แต่เราไม่สามารถปลดล็อกตัวอะไรได้เลย โอ้โห เบน 10 1 2 3 4 5 เราจะเป็นหมัดเดสปัตคีเหมือนเดิมนะ เออ เราเป็นแล้ว ซึ่งถามว่า เทียบ เหยียบ เหยียบ เย้ เฮ้ย เอา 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 ทำไมอ่ะ จะเจอหมัดเพลิงอ่ะ อยากกินเฟิงอ่ะ เดี๋ยว ผมจะไป
คนละมุมเลยแม่กับลูกอ่ะ
ตอนนี้แล้ว เดี๋ยวเอาไปตีกัน ไอ้ ยิง มาสเตอร์คี เออ มันยิงแน่ ปัตตะคี ไป ไม่ได้เหรอ ใช้กับพวกนี้ไม่ได้ เอา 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 มันบั๊กอะ เอา ไอ้ตัวใหญ่มาแล้ว ทุบพื้น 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 ว้า ทำลายล้าง โอ๊ย เจ็ด พวกนี้มันโหดจังว่า ไม่มีเลือดให้ดูด้วย ซึ่ง บายบาย แค่นี้แหละ โอเค ความกระจอกเกมนี้โคตร 100% เราดูการอัปเดตกัน อัปเดตนานแล้วเหมือนกันนะเนี่ย และความสมดุลของเกมโง่ๆนี่ ไม่สนุกเลย ถามว่าสนุกไหม ไม่เลยสกเตต โอ้ย เมื่อกี้เสียงเก้าอี้นะ ไม่สนุกเลย มันทำบ้าอะไรก็ได้ก็ไม่รู้ มันได้อะไรก็ไม่รู้นะ เออ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอตัวนี้มันหาไง ไอตัวที่มันอัปเดตมาใหม่อะ ไอพวกเนี้ย ไอพวกหมัดเพลิง ไอพวกเอเนล ไอพวก เอสวาคีไอ้พวกเนี่ยแหละ ไอ้พวกลุนหลุงจิที่เป็นเสือไปแล้ว แล้วก็ไอ้เตี้ยเนี่ยที่ผมจำชื่อไม่ได้ เพราะมันไม่ได้อยู่ในวันปิด มันเกี่ยวอะไรวะ โอเคสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ see you again.